แต่ถ้าเนื้อเนี่ยจนถึงตีสี่ถึงทุ่มหนึ่งไปเลยนะครับแต่ก็แวะมาผ่านมาก็ต้องลองดูเพราะว่าแต่ผมดูคร่าวๆล่ะเนื้อค่อนข้างสดมากจริงๆเป็นเนื้อวัวบ้านนะเพราะดูจากข้อเท้าดูจากอะไรแล้วโหมาแล้วครับโอ้
อ่า
โหเบคซอยจุครับวันนี้เช้าๆเลยอันนี้จานเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบนะฮะเต็มๆอย่างนี้เลยเหรอพี่ ดูเนื้อดิดูเนื้อดูสีดิ
สดมากสีสดมากดูสีโคตรสดอ่ะ
ชิ้นเลยครับโอ้
อ่าตับ
เดือร้องไห้ครับอุ่นจาน
มากะเอาไหลบ่
<laughs> จุเลย โอ้สดนะ
จูน่ากินมาก
อืม เดี๋ยว อืม เอาไปเอาครับตับ
เห็นหน้ากินตับอ่ะ คันแค้วนะแม่ อืม ของเขาดีจริง แดงแดง อืม
บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้เนาะเสือร้องไห้นะครับ ขออนุญาตนะครับสดคำโตๆให้พี่น้องได้ดูเลยนะราดแจ่วแจ่วหอมมาก ขออนุญาตนะฮะ อืม อืมสายหวาน อร่อยจริงครับ ดูดูชิ้นเนี่ย
ชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้น่าสนใจดูดิมันแข็งๆโอ้ย
อืม อืมเดี๋ยวอืมแซ่บเป็นเจียวเลยครับ
เจียวแซ่บอีดีสดได้สดเลยนะเนี่ยเจียว
<laughs> เวลาพ่อบอกเติมได้อีกเรื่อย
อืมปลาโอ่งพร้าวแหม จะออนแหม ตามต่อเลย อืม อืม โคตรสุดอ่ะ
แซ่บอ่ะ
โอ่งพร้าวเออ
ดูเพี้ยนะครับที่เราสั่งมาเนาะ อืม อร่อย มาเจอเลย อร่อย
ซดเจียวเขา
นี่
เจียวเขาแซ่บ
ดู
แซ่บ อือหือ
ของจริงนะครับจะหมดแล้วนิดเดียว
อ๋อเจียวแซ่บ อืม
แซ่บเหรอ
แซ่บคัก
ต้มนี้ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดูพริกเดี๋ยว โอ้ย จุต่อเลย รออะไรครับ คำนี้ อืม อืม โอ้ยมันเทิงอร่อย อืมขอตับเลยนะครับ ดูตับชิ้นใหญ่มาก
อ๋อ คอมโบได้ไหม แบบตับกับเสือร้องไห้ คอมโบดีกว่า
สะใจครับร้านนี้
โอ้ย
โอ้ยเอาแต่ง่ายกับตับเลยเหรอ
ตับ เออ
อืมแบบที่เนี่ย
collab กัน collab กัน
อืม
เกี่ยวสิไปเลยไหม เกี่ยวเสียบเลย นะครับ อืม ขึ้นสวรรค์แล้ว แซ่บ
อร่อยที่น้ำแร่ธรรมชาตินะครับมาครับ อู้บาดคอ